สุภาษิตบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบพระยาเวห์ทรงเกียรติชังใจตลบตะแลงแต่พอพระทัยคนที่ดำเนินชีวิตอย่างไร้ตำหนิคนที่ตลบตะแลงคือคนที่ยืนกรานในการติดตามความชั่วแม้รู้ว่ามันชั่วรู้ว่าไม่ดีแต่ฉันก็จะทำในความหมายของคำว่าตลบตะแลงในที่นี้นะครับก็คือว่ายืนกรานในการติดตามความชั่วแต่บุคคลที่ไร้ตำหนิไม่ได้หมายถึงคนที่ปราศจากบาปไม่ทำบาปไม่เคยทำบาปไม่ใช่แต่หมายถึงคนที่ไร้ตำหนิหมายถึงคนที่จัดการความบาปของตนเองอย่างเหมาะสมอ่าแสดงว่าสองพวกเนี่ยบาปเหมือนกันเลยนะแต่ว่าพวกแรกเนี่ยบาปแบบไม่ยอมกลับใจพวกที่สองเนี่ยที่ไร้ตำหนิคือว่าบาปเหมือนกันบาปแบบกลับใจอยากจะกลับใจ <laughs> ฟังแล้วมีกำลังใจขึ้นเพราะว่าฉันเนี่ยก็เป็นคนบาปใช่ไหมฉันก็ผิดพลาดพลั้งไปเสมอในทุกๆวันในข้อนี้บอกว่าพระเจ้าเกลียดชังไอ้พวกบุคคลประเภทแรกแต่พระองค์ทรงรักบุคคลประเภทที่สองมีตัวอย่างโดดเด่นในเรื่องนี้สองคนอย่างชัดเจนซาอูลซาอูลเนี่ยเป็นลักษณะคนตลบตะแลงความหมายของตลบตะแลงนี่คือว่ารู้ว่าผิดยังทำต่อเมื่อเขาทำผิดต่อพระเจ้าซามูเอลมาเตือนเขาบอกฉันไม่ผิดเพราะว่าฉันทำนี้ทำเพื่อพระเจ้านะฉันฉันไม่เชื่อฟังเพราะว่าฉันอะไรเงี้ยไม่ผิดอันนี้ตลบตะแลงซึ่งพระเจ้ารังเกียจดาวิดเป็นคนไร้ตำหนิไม่ใช่ดาวิดไม่ทำผิดดาวิดก็ทำผิดแต่ว่าทุกครั้งที่ดาวิดทำผิดเมื่อมีคำเตือนจากพระเจ้ามาเขาจะกลับใจดังนั้นวันนี้แม้เราไม่ใช่คนที่ดี perfect แต่ยังคงมีบาปเสมอผิดพลาดทั้งบาปไปในแต่ละวันแต่ว่าการตอบสนองต่อบาปที่เราทำเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าเรากำลังเดินไปในทางแห่งคนที่พระเจ้าเกลียดหรือว่าคนประเภทที่พระเจ้าพอพระทัยพระเจ้ารักโดยการตอบสนองต่อบาปที่เราผิดพลาดพลั้งไปนั้นหากเราทำต่อไปโดยไม่คิดจะกลับใจโอ้กำลังเดินในทางที่พระเจ้าเกลียดชังแต่ถ้าเราถ่อมใจลงสารภาพบาปกลับใจไม่ว่าเราจะผิดบาปมากสักเพียงไรเรากำลังเดินในทางที่พระเจ้าทรงพอพระทัยพระเจ้ารักแล้วก็เราก็คาดการณ์ได้เลยว่าคนที่พระเจ้าเกลียดผลลัพธ์ของเขาจะเป็นอย่างไรเดาได้เลยใช่ไหมแล้วก็คนที่พระเจ้าพอพระทัยคนที่พระเจ้าชื่นชมชื่นชอบเรารู้เลยว่าผลลัพธ์นั้นเป็นอย่างไรดังนั้นให้เราดำเนินชีวิตห่างไกลจากความน่าซื่อใจคดที่ดำเนินชีวิตในทางบาปแต่ก็ยังรู้สึกว่าเออไม่บาปแล้วก็เดินต่อไปแล้วก็ทำต่อไปไม่อยากกลับใจแต่เราถ่อมใจลงดำเนินชีวิตตามทางของพระเจ้าเราผิดพลาดพลั้งบาปได้เราเป็นเป็นคนเราผิดเราพลาดได้แต่ว่าทุกครั้งให้เราลุกขึ้นมากลับมาหาพระเจ้าสารภาพบาปกลับใจใหม่เพราะว่าการเดินในวิถีเช่นนี้เป็นวิถีที่พระเจ้าพอพระทัยวันนี้มีทางเลือกสำหรับเราเราจะทำอย่างไรกับชีวิตของเราในแต่ละวันเราคงผิดพลาดพลั้งไปอยู่เสมอแต่การตอบสนองอย่างเหมาะสมจะเป็นการตอบสนองที่ทำให้พระเจ้าพอพระทัยแต่การเลือกตอบสนองอย่างไม่เหมาะสมก็คือยังคงดื้อดึงและเดินในทางนี้ต่อไปอย่างดื้อรั้นเรากำลังเดินไปสู่ทางที่พระเจ้ากำลังเกลียดชังนั้นจงเลือกเดินในทางที่พระเจ้าพอพระทัย